สวัสดีครับทุกคน
อะไรไอ้เนี่ยนั่นมันมากินคนซาบอกที่เพื่อนที่ที่เขาน้องชายเขาเคยมากินของฉันน่ะ
สำหรับ
ตายแล้วแล้วเขาก็ไปตายเยอะ
ใครที่มีเหรียญ
ไอ้รุ่นเก่าที่ไปกินกันอ่ะ
เหรียญบาทนี้ครับของรัชกาลที่ เก้า
มาบอกให้หมด
ไม่ชัดนะ ชัดไหมครับทุกคน ไม่ชัด นี่เหรียญบาทอย่างนี้นะครับ ของผมนี่มีเยอะนะครับ ถ้าใครอยาก จะซื้อ ติดต่อมาผมได้นะครับ ของเก่าๆโบราณนะครับ